สวัสดีครับ ผมมือนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะพามาดูบรรยากาศนะครับผมโตเกียวมิวสิก live streaming นะครับผม EP ที่ 21 ณ ริมหาดที่บนเกาะสมุยนะครับพี่น้องเกาะในฝันของหลาย ๆ ท่านนะครับผมที่อยากมาเยือนที่นี่ด้านหลังก็เป็นบรรยากาศนะครับผมโต๊ะของเราในคืนนี้มีการกินเลี้ยงสังสรรค์แล้วก็ประกวดชุดว่ายน้ำนะครับพี่น้องบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนทีมงานโตเกียวมิวสิกกินอิ่มนอนหลับ บินหัวแน่นอนเดี๋ยวพาไปดูอาหารว่ามีอะไรบ้าง แต่เบื้องต้นนะครับบรรยากาศทีมงานเราก็เล่นน้ำนะครับ ผมชมวิวเล่นทรายกันอยู่และในระหว่างที่แบบงานยังไม่เริ่มงานของเราเริ่มประมาณ6:30ก็อีก 20 นาทีนะครับผมอันนี้จะเป็นบูธอาหารบูธพนักงานโซนอาหารบูธพนักคืออย่างงานอันโอท็อปไฮซัว
งานแต่งมานี่
แม่อันนี้จะเป็นโซน สลัด มีสลัดแบบนี้ดูครับเนี่ยเห็นไหมเป็นซีซ่าเป็นสลัด เฟตต้าชีสและ olive อย่างนี้แบบหลากหลายพี่น้องตำข้าวโพดเอา ตำข้าวโพดนั่นโอ้ มันยังได้หมดสลัดเนาะตำบักหุ่งอะไรลืม ยำวุ้นเส้นเห็ด อันนี้เป็นลาบเป็ดนะครับโอ้ลาบเป็ดก็มี
บ้านคนทอดอันนี้
กินเป็นไหมนี่ลาบเป็ด
ไม่
วิโบทเอ้ยเบนดู มีอันนี้ด้วย พี่น้องป้องไป จัดเต็มจัดเต็มมากๆนะครับผมเดี๋ยวพาไปดู ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นแบบปิ้งย่าง ทอดน้ำผัดน้ำมันปะครับนี่ อันนี้เป็น
สเต็กไก่
สเต็กไก่
ข้าวหมูย่าง
เชฟเป็นคนบ้านไหนครับ
คนบุรีรัมย์ครับ
โอ้คนบุรีรัมย์เหรอเนี่ย อันนี้เป็นซีฟู้ดพี่น้อง เป็นซีฟู้ดรวมซีฟู้ดนะครับ ยั่วๆในค่ำคืนนี้ เป็นบ่อพักนั่นเพื่อนเอามาสู้มางามๆพี่น้อง อันนี้ <coughs> ข้าวผัดสับปะรด ข้าวผัดสับปะรดนะครับ งานเล็กๆ งานน่ารักกันเอง อันนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้ ข้าวโพด ข้าวโพดต้มพี่น้อง อันนี้ ผักย่าง เพื่อนเอาผักมาย่างเป็นแบบหอมๆ อันนี้เป็น มันฝรั่งผัดสมุนไพร potato อันนี้บ้านขึ้น
อาหารว่าง
โต๊ะ เพราะอาหารมากมันเป็นพาสต้าอย่างนี้ พาสต้าแบบหลากหลาย ของหวานพี่น้องโอ้โห ยังไม่หิวครับยังไม่หิว อันนี้เป็นโซนเค้กนะฮะของหวานเค้กพิตาซิโอ
พิตาชิโออันนี้เป็นบราวนี่
บราวนี่ อันนี้เป็นบราวนี่เหมือนกันป่ะครับ
อันนี้เป็นพิตาชิโอ
อันนี้อะไรนี่
อันนี้เป็น
พานาคอตต้าไหมอุ้ยพานาคอตต้า พานาคอตต้าก็มีพี่น้องมาที่ล่ะ ชามบรรยากาศเบิ้งพูนอ่ะข้างหลังเป็นวิวภูเขา วิวหลักล้านพี่น้อง ผลไม้ก็มีเด้อ อันนี้เขาเรียกว่าเค้กอะไรฮะ
อันนี้เป็นบลูเบอรี่โรล
บลูเบอรี่เค้กอ๋อ
บลูเบอรี่โรล
อันนี้พานาคอตต้า อยากกินยังก็เลือกเอา อันนั้นอะไรอยากข้าวเหนียวเหรอ
มะม่วง
อ๋อมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงก็มีพี่น้อง ข้าวเหนียวบักม่วงกับมี่นี่ข้าวเหนียวบักม่วงอันนี้บักม่วง
ข้าวเหนียว
เมื่อกี้นึกว่ามันฝรั่งเหลียวไปก็เลยไม่ได้ทัก ก็ว่าอยู่มันฝรั่งเรามีอยู่ตรงนี้มะ ที่ไหนได้เป็นมะม่วงนะฮะทุกคน โตเกียวมิวสิกเขากินดีอยู่ดี โตเกียวมิวสิก
พูดเดี๋ยวฟังพูดอีก
ไปอยู่ทั้งกูยังไม่อยู่กลุ่มกูอยู่คนละสคริปต์เออ นี่สิบ้าเรียนหากูอยู่ต้องเปลี่ยนนี่เอ้า
Hello. Oh,
อุ้ยโอ้
hi. How are you? You from?
ครับโอเค
You from? Where are you from?
อุดรธานี
Well, nice to see you here. This is your party, right?
Yes
Nice to meet you. Oh,
อย่าบอกยักษ์กว่านี้มันเตรียมมาทำนี่
okay.
อันนี้ก็เป็นแบบว่าบุฟเฟ่
Stop drink. Stop.
อันนี้บอสชอบอันนี้ของจริง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
อันนี้แบบ ของพิเศษ
สักน้ำหนึ่ง
แล้วก็เป็น แบบนี้เลยนะครับ มีแก้วหลายๆแบบ
เอาตัวนี้
ค่อยแห้งแล้วได้ปานนี้
ฮะ
นี่ใช่ไหม
เลือกเอาเลยพี่น้องบรรยากาศบ่ต้องห่วงสุด
เอา ginger เหรอน้องตัวนี้ ไอ ครับใช่ว่าผมเคยทำงานที่โรงแรมมาก่อนครับ
ๆเอาหรอประเทศโรงแรมที่ไหนนะอย่าพูดชื่อ
มันเป็นรีสอร์ทบ่
อันนั้นรีสอร์ท
อันนั้นบริการงานอันนั้นไปใช้บริการ
ว้ายเคยทำงานที่โรงแรม
อันนั้นไปใช้บริการ
ก่อนจะมาเป็นบิกกี้แคลรี่เคยทำงานโรงแรมครับ อยู่ F&B อยู่ TSA
เออ ดีกรีเขาหลากหลายเนาะ
ที่
อันนี้เป็นโต๊ะ
รีวิวอันนี้
อันนี้คือโดกกันย่างเหลืองให้ ยีราฟให้ มาดูโต๊ะ อันนี้โต๊ะแบบนี่ไหมเขาเขียนนี่ drink list มีอะไรก็สามารถเลือกได้ ม็อกเทล มีน้ำผลไม้ มี soft drink soft drink ก็มีเป๊ปซี่แม็กซ์มิรินดา โซดา โต๊ะน่ารักมากนะครับ ผมฝากด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้กับพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กไม่ให้ผิดหวังแน่นอนจ้า